ค่ะช่วงนี้นะคะก็จะนำท่านออกมาข้างนอกนะคะ เข้าสู่บรรยากาศของงานไทยแฟร์ครั้งที่ 25 ว่าเขามีอะไรขายบ้างแล้วก็มีคนมาเยอะขนาดไหน แต่จริงๆแล้ววันนี้ท้องฟ้านะครึ้มค่ะ แต่ท่านจะเห็นว่าคนเนี่ยมากันเยอะ เราไปชมกันเลยดีไหมคะ
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คนตกทอ
ไม่เอา อย่าไปว่าเขานะ
Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ล้ำเลิกลีลา
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพฮะ วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับ ไทยแฟร์นี่จัดมา 25 ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ 26 การจัดงานนี้ก็เพื่อให้ประชาชน ได้มาซื้อขายจับจ่ายใช้สอยจากการที่ เหน็ดเหนื่อยกันมานี่ก็มาเที่ยวสนุกสนุกซื้อของถูกๆช่วยกันจัด แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์นี้ก็ไปทำบุญให้กับวัดนะครับ เพราะนั้นขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามา ในวันนี้รู้สึกจะ คับคั่งพอสมควรอาหารขายเยอะแยะมากมายนะครับรวมโดยการนำของท่านกงสุลใหญ่ นะครับ อาหารมีทุกชนิดโดยเฉพาะของกินของใช้ราคาถูกมาก มาจับจ่ายใช้สอยกันสนุกสนานตั้งแต่เช้านะครับ ยันเย็นเลยทีเดียว ปีนี้อากาศก็ดีนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย ขอขอบคุณ สื่อมวลชน ขอขอบคุณทุกคนที่มาเที่ยวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วประชาชนก็ใจดีมาทำบุญถวายสังฆทานอีกมากมายนะฮะขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
งานไทยแฟร์นี้เป็นงานที่จัดให้มีการแสดงและขายสินค้าของไทยไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องอุปโภค บริโภค รวมทั้งได้มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยให้กับผู้ร่วมงานได้เข้าชมครับ
ค่ะซุ้มแรกนะคะที่เราจะไปก็คือซุ้มของททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศเลยค่ะเราไปหาเขากันเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะสวัสดีค่ะซุ้มนี้ซุ้มอะไรเอ่ย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะแล้ววันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะบรรยากาศแล้วก็มีคนสนใจกันขนาดไหนแล้วก็เอาอะไรมาแจกหรือมาแถมเขาหรือคะ
อ๋อเอาโบรชัวร์ของแหล่งท่องเที่ยวไทยนะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ รวมทั้ง map ด้วยนะคะ เพื่อเชิญชวนคนไทยที่มาเที่ยวงานไทยแฟร์วันนี้ ให้กลับไปเที่ยวบ้านเรานะคะ ถ้ายังไงคนไทยก็ต้องกลับไปเที่ยวบ้านเมืองไทยค่ะ ในโครงการ Amazing Thailand Amazing Value ค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ต้องช่วยประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เราก็มาที่ร้านขายเสื้อผ้านะอ้าวโอ้โหเห็นพวกพี่ๆป้าๆเขาเราไปดูกันนะว่าเขามาจากไหนกันแล้วเขาซื้ออะไรกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะไม่ทราบมาจากไหนกัน
ค่ะมาจากควีนค่ะ วันนี้มางานไทยแฟร์ค่ะ ปีหนึ่งหนเดียว เฉลิมตอนเช้านะคะ ไทยแฟร์ตอนบ่ายค่ะ มาอุดหนุนนะคะรายได้เข้าวัดหมดค่ะ นี่5 บาทค่ะ5 บาท
ค่ะ ทีนี้เราจะนำท่านมาซุ้มเด็กวัดค่ะเพราะว่าเห็นว่า everything $1 เรามาดูสิคะว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่แป๊วค่ะวันนี้นี่ซุ้มของเด็กวัดใช่ไหมคะไม่ทราบมีอะไรมาขายแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้คนคึกคักมากเลยนะคะ
คึกคักมากค่ะ แล้วปีนี้ขายดีเป็นพิเศษเพราะเราได้รับ donation มาเยอะนะคะ เราก็เลยมีโต๊ะหนึ่งเนี่ย everything $1 เท่านั้น แม้แต่นาฬิกาฝังมุกก็คือ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ จากราคา 2,800 บาท
ของทั้งหมดคะของทั้งหมดนี่ได้มาจากไหนคะ
จากการ donate คือคนเขาอยากจะ donate ให้ขายเอาเงินให้วัดจะขายเท่าไหร่ก็ไม่ว่า ทีนี้เราก็ดูตามราคาเรียกว่า market value ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็จะขายให้ต่ำที่สุดเท่าที่ใน market จะมี เพราะฉะนั้นจะถูกที่สุด
แล้วก็ซ้ำอะไรคะค่ะ
จะมีแจกันสวยๆนะคะ อย่างเงี้ยดอลลาร์ทั้งนั้นเลยนะคะ พวกนี้
ค่ะน
คนขายไม่ขาย
อกจากจะได้ของดี ราคาถูก1เหรียญได้ของใหญ่แล้วยังได้บุญอีกนะคะเราต้องมาค่ะต้องมากันทุกปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอเชิญมา
แล้วปีนี้เป็นไงบ้างคะในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
การจัดงานทางนี้วันนี้ก็คึกคักเพราะเป็นปีแรกที่เรามีงานไทยแฟร์แล้วก็มีโบสถ์ใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นขณะเดียวกันที่โบสถ์นี้จัดวิปัสสนานะคะพวกเราก็สนุกสนานกันอยู่ที่นี่ แล้วขณะเดียวกันใน hall เราก็มีงานเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าในขณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนก็เลยมากันเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะ เราเห็นคนต่างชาติเรามาถามเขาดีกว่าค่ะว่าเขารู้จักงานไทยแฟร์กันได้ไงคะ Hi, how are you today?
Good, thank you. Very good.
How did you know this Thai Fair and what did you buy it today?
Okay. Well, we did a lot of eating, had some satay, some pad thai, some noodle soup. I have a friend who is Thai and she comes to the temple. So I had come with her to the grand opening of the temple a few weeks ago and I saw the sign for the fair. But it's a wonderful thing. The food's great and it's really a nice time.
And you know, how did you come here and you enjoy it?
I'm enjoying the fair. My wife is Thai. I'm enjoying the nice, smiling people of Thailand. The good people. Look, she smiled. It's nice to have a fun and to have a reunion for all the people that they do a good, good course. I'm enjoying it.
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม.เมืองที่คนตกทอ
ไม่เอา อย่าไปว่าเขานะ
Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ลำเลิกลีลาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยหน้าว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย
Made in เมืองไทยแล้วใครจะรับประกันฮะ
แต่ฉันว่ามันน่าจะมีคนรับผิดชอบบ้างนะ Made in Thailand แฟนแฟนเข้าใจ ผิดผลคนไทยใช้เองทำเอง
ค่ะ เป็นไงบ้างคะบรรยากาศของงานไทยแฟร์ครั้งที่ 25 วันนี้นะคะ เราก็ได้ไปชมอาหารของเล่นของกิน โอ้โห คนมากันเยอะมากค่ะ แล้วก็วันนี้ถึงแม้อากาศจะครึ้มนะคะ แต่คนก็ยังเยอะนะคะ ส่วนดิฉันก็ต้องขอลาคุณไปก่อนนะคะ จากที่นี่ไทย USA ค่ะ